น่าจะครึ่งโลบ่ฮอด
ปาดนี่ปลา สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่เพจสีนุ่นสาวผู้ได้วันนี้เรามากับพี่จอ
สวัสดีค่ะ
ย เอฟ ซี ใหม่ก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตานะคะพี่จอยนี่คือ เอ็ด ยูทูบ มีได้อีกประมาณ สองสาม ปีแล้วเนาะรุ่นบุกเบิกเลยนะคะเราเอ็ดคลิปกันมานะนี่พี่จอยห่างหายไปค่ะแต่มีเวลากลับมาโคกหนองนาเฮานะคะมื้อนี้ก็เลยพาพี่จอยนี้มาซิดเบสเลยนะคะตอนรับเลยเพราะอีลาซิดบ่เคยได้เดี๋ยวต้องลองภูมิพี่จอยเบิ่งว่าซิซิได้บ่เพราะนั่นน่ะมาลองซิดแล้วจะบอกว่านั่นซิดไปเมื่อกี้นี่ได้ทุกคนได้ส่งตัวแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งอีลาอะไรกับไอ้จอยเพื่อนซิซิดได้แต่ เอฟ ซี กันน่าจะรู้อยู่แล้วว่าจะเป็นพี่จอยเนาะ เราจะเทคนิคพิเศษนั่นก็คือ เหยื่อของเราคือเป็นอาหารป่านะคะทุกคน
อ้าวหวานโซสบันบ่แม่
มาจากหน่อยเป็นการลอยเหยื่อคือบอดักแบบนี้คือป่าตื่นไปเมื่อแล้วบางทรง ว้าย
คือเบาเหรอ
น้อยตัวเล็กจังปลาปลา
ปลาขาว
ปลาขาว ได้ตัวน้อยนึงนะคะเป็นปลาขาวนะคะทุกคน แต่ปลาหลายได้เหลียวเบิงปลาหลายหลายเบิงแต่ว่า
แต่ว่าแต่ว่า
พี่จอยใส่เบิงวันนี้เดี๋ยวจะลองวันนี้เดี๋ยวจะลองอีลาเบิงนะคะ อีลานี่คือทั้งปีนะคะได้ประมาณปีนี้ได้ประมาณสามตัว <laughs> ตกมัดปีนะคะไม่ได้จะเถอะป้าดหลายค่ะทุกคน
แต่ปลาละลายแต่ว่ามันจะกินเหยื่อเขาบอกอะ
เออมันสิกินบ่ เอา
ยังนุ่นวางลงก่อนพูนปล่อยให้มันดึงไอ้สีแดงๆนะไปแล้วค่อยเอา
ได้ตัวเล็กปล่อยลงนี้ไหมเราตัวใหญ่กว่านี้ไหมมันตัวน้อยเกินลงปุ๊บได้ปั๊บแสดงว่าวันนี้อาจจะหมานอยู่
ยังไงยังไง เออ
ปล่อยใช่ไหม
แต่ว่าปล่อยน้องดีกว่ามันน้อยโพดเนาะ
โอ้
จะตัวเบิ้งถ้าเกิดไปได้ตัวใหญ่อีกรอบนี้นะต้องให้นานๆแล้วนะคะเพราะนานนี่มา
อะ ดึงเลยน้องนุ่น
หลุดมันกินไปแล้ว
โอ้ยหลุด
ทุกคนจะบอกว่า <laughs> อีลาได้ตัวเดียวแล้วก็อีแม่ว่าผ่านเยาะป่านะคะบ่ได้อีกเลยนะคะก็เลยเดี๋ยวจะส่งไม้ต่อให้พี่จอยแล้วเพราะฉะนั้นซิบ่ได้กินข้าวพอดีวันนี้เพราะอีลาคาตะเรียนตะหัวอยู่นะคะทุกคนตอนนี้ <laughs> หาแต่ได้ ซ้ำเก่านะคะสามตัวเพราะตัวอีลาตึกได้มันน้อยก็เลยปล่อยคืน
จอย
นานๆได้ตัวใหญ่อีกแล้วทุกคนนานๆมาปุ๊บได้ตัวใหญ่ปั๊บ ว้าวตัวใหญ่มาก โอ้โอ้โอ้ ป้าซ้ำ นานๆมือตัวที่สองป้าใหญ่กว่าฝ่ามืออีกทุกคน
ใหญ่กว่าฝ่ามือ น่าจะครึ่งโลบ่ฮอด
ป้าดนี่ตา พี่จอยมันติดตก อันนี้ก่อน โอ้ย จับมือ โอ
โอ้
้ นะคะในคลิปนี้กับอีลาก็ฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามเพจสีนวลสาวไทยเด้อจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปเด้อนะคะอย่าให้พี่จอยเอ็ดยัง เอฟ ซี ขึ้นมาพี่จอยก็คอมเมนต์บอกกันในเด้อเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ